สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีแก้เกม crash นะครับผม ซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมไปเจอมานะว่าฝรั่งก็ทำไว้ แล้วพอผมมาทำตามเนี่ย แม้จะเป็น patch ล่าสุด 17.1 หรือ 17.2 ว่าล่าสุดตอนเนี้ยมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ ซึ่งทำแล้วเนี่ยเกมแทบจะไม่ค่อยจะ crash เลยครับ 90%ดีขึ้นที่ผมลองใช้เล่นนะ เพราะว่าเพื่อนผมก็เล่นแล้ว crash บ่อยเขาก็ขี้เกียจเข้ามาเล่นนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะต้องทำงานยังไงนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยก็เข้าไปที่ Task Manager ก่อนครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับเราเนี่ยจะเข้ามาที่ Task Manager นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะต้องมาเข้าที่ Detail ครับ ทีนี้นะครับเราจะไล่ตัวอักษรไป เราจะไปปิด Anti Cheat ซึ่งเป็นตัว E เราก็จะไล่ลงมา นี่ครับ คลิกขวาครับ เข้ามาที่ Set Priority ครับ ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ normal นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนเป็น low ครับ ขั้นตอนที่ 2 คือคลิกขวาเหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ Set Affinity ตัวนี้นะครับ เราจะต้องปิด CPU ทุกตัวเลยครับ แล้วเปิดแค่ CPU 1 ตัวเดียวนะครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากเข้าเกม แล้วเราก็มาแก้ไขตรง detail ของ Anti Cheat นะครับทำแค่ 2 วิธีแค่นี้เองครับ ทุกครั้งที่เข้าเกม เกมก็จะลดปัญหาการ crash เนี่ย แทบจะ 90-100%เลยครับ เท่าที่ส่วนตัวผมใช้นะครับผม ซึ่งแก้ปัญหาได้ดีมากๆ แทบจะเล่นได้โดยที่เกมไม่ crash เลยครับ ถ้าวิธีนี้เนี่ยช่วยเหลือเพื่อนๆได้นะครับผมก็ขอให้เล่นเกมอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ